ข่าวด่วนครับทุกคน ร้านมุมปากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้มีการโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปกดไลค์กันแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับร้านมุมปากครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห เป็นการโกอินเตอร์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกครับ ได้มีการอัพคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยครับทุกคนเป็นคลิปเบื้องหลังครับที่ซูเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปรากฏตัวนะครับโอ้โห ทุกคนบรรยากาศนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแส ก็เพิ่งมีโอกาสได้เห็นนะครับกับมุมที่แบบว่ามี staff แล้วก็มีคนเนี่ยพาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาร้องเพลงกับพ่อโจนะครับเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่หลายคนคิดถึงใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ่มเชื่อว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลอาจจะมีการ on tour ต่างประเทศอีกหรือเปล่า เชื่อว่าหลายคนคิดถึงบรรยากาศนะครับโอ้โห ไปที่ Japan รอบนั้นนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยดวงเฮงกันทั่วประเทศครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องหรือว่าคอนเทนต์อะไรต่างๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือแบบมาเต็มแบบสุดๆครับทุกคนที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนั้นถ้าเราย้อนกลับนึกกลับไปแล้วนะครับทุกคนเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขเนาะหลายคนเนี่ยก็ลุ้นให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโกอินเตอร์ทัวร์ on tour ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกของน้องครับทุกคนที่น้องได้ไปเยือนนะครับและ FC แฟนคลับคือโอ้โห เยอะมากๆครับทุกคนทุกร้านที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปคนแน่นนะครับที่ต่างประเทศ นี่คือพิสูจน์ได้แล้วเนาะว่าน้องเนี่ยดังไกลไปทั่วโลกจริงๆครับสำหรับร้านมุมปากนะครับทุกคนเจ้าของร้านเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับทุกคนบอกว่าอยากจะได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไป ที่ร้านแห่งใหม่อีกเพราะว่าเหมือนเขาจะเปิดอีกสาขาหนึ่งใช่ไหมครับและเขาอยากจะได้ตัวน้องไปเพราะฉะนั้นแล้วก็มีโอกาสครับทุกคนที่ร้านมุมปากเนี่ยจะติดต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปนะก็ขอให้เป็นแบบนั้นครับทุกคนเพราะว่าเขาเคยพูดเอาไว้แล้วคราวนี้ถ้ามีโอกาสหรือว่าคิวของน้องได้เนี่ยก็อาจจะมีการเชิญอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจไปร่วมงานที่ต่างประเทศนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าพอร้านมุมปากเนี่ยได้มีการอัพคลิปวิดีโอแล้วก็มีการอัพ story ต่างๆแปลว่าทางร้านเนี่ยก็คงจะคิดถึงน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาที่อุ๋งอิ๋งไป ปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยคือ feedback ดีแล้วก็คนยูทูบเบอร์ต่างๆสื่อดังต่างๆก็คือแห่ตีข่าวกันทั่วประเทศเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งไปเยือนต่างประเทศครับทุกคนร้านที่ต่างประเทศเนี่ยกลายเป็นว่าดังในไทยครับทุกคนอย่างอิ่มข่าวกระแสเองก็รู้จักร้านมุมปากเพราะว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเยือนร้านนี้แหละใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เห็นไหมครับช่วงที่น้องไป on tour ต่างประเทศสื่อดังต่างๆตีข่าวหมดเลยว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งไปที่ร้านนี้นะไปที่ร้านนั้นนะไปที่ร้านตรงนี้นะคือคนในไทยก็รู้แล้วทีนี้คนที่อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะรู้แล้ว plan แล้วว่าอุ้ยฉันจะไปเที่ยวตรงนี้ดีกว่าเป็นร้านไทยแล้วก็บรรยากาศเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ถือว่าน้องเป็นทูตแล้วกันเนาะเป็นจากอีกครับทุกคนว่าตรงนั้นเนี่ยมีร้านตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็น moment ที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยอยากจะ ให้น้องเนี่ยไปต่างประเทศอีกครับทุกคนซึ่งเรารุ้นไงแล้วก็ตอนนั้นอุ้มก็มีโอกาสได้ไปส่งน้องที่สนามบินแล้วรู้สึกภูมิใจมากๆครับทุกคนที่แบบว่าเราได้ไปส่งน้องในตอนนั้นนะครับทุกคนก็ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับต้องบอกแบบนี้ดีกว่าวันที่ไปส่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นเครื่องนะครับทุกคนแล้วก็ได้ไปเจอน้องได้ไปเจอแบบคือนานๆทีเจอต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะตอนที่อุ้มอิ้มไปส่งน้องที่สนามบินน่ะนานมากนะครับก่อนที่จะได้เจอน้องแต่อุ๋งอิ๋งก็ยังแบบโอ้โหต้อนรับเราดีมากๆแล้วก็พูดกับเราแบบถามสารทุกข์สุขดิบแบบเป็นกันเองแบบสุดๆนะครับก็ถือได้ว่าน้องก็ยังเป็นคนเดิมเนาะทุกคนไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระแสความแรงของน้องเท่าทวีคูณไปอีกน้องก็ยังรัก FC แฟนคลับเหมือนเดิมรักพี่ๆพ่อๆแม่ๆเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องครับทุกคนเป็นมาโดยตลอดนั่นเองครับแล้วก็วันนี้ ทางร้านเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ถึงน้องนะครับก็โอ้โหหลายคนส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสชมนะครับว่าพี่อุ้มอิ่มร้านมุมปากนะครับร้านที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปเบื้องหลังแล้วก็มีการโพสต์ถึงน้องอะไรเงี้ยครับทุกคนก็แปลว่าเขาคงจะคิดถึงโมเมนต์อุ๋งอิ๋งแหละถูกไหมครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งไปที่ไหนก็คือแบบโอ้โหที่นั่นคือแบบคนเยอะมากๆและยิ่งเป็นตลาดในช่วงท้ายๆที่น้องไปอะครับทุกคนอันนั้นยิ่งเป็นกระแสเลยเนาะคือคนแบบโอ้โหกรี๊ดอุ๋งอิ๋งหนักมากนะครับทุกคนเพราะว่าคนที่ต่างประเทศเนี่ยเขาดูแต่สื่อโซเชียลดูจากข่าวช่องอุ้มอิ่มบ้างดูจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้างนะครับทุกคนดูไลฟ์สไตล์ของน้องบ้างแต่ไม่เคยตัวจริงเจอตัวจริงของอุ๋งอิ๋งเลยครับทุกคนแต่ทีเนี้ยพอไปเจอน้องที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะคือก็มีแม่แม่ FC แฟนคลับที่ทักมาหาอุ้มอิ่มนะว่าอุ้มอิ่มน้องไปตรงจุดไหนบ้างนะครับแล้วแม่ก็ตามไปครับทุกคนแล้วก็มีการมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องอะไรเงี้ยก็ถือได้ว่าโอ้โหนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็นะสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยเหมือนกันแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดของน้องนะครับให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปทั่วโลกจริงๆครับทุกคนเนาะต้องขอชื่นชมจริงๆครับแล้วก็รอดูครับทุกคนว่าน้องจะมีโอกาสครับทุกคนได้ไปต่างประเทศ on tour ต่างประเทศอีกหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยพ่อโจเคยพูดเอาไว้ว่า ในช่วงเดือนที่ปิดฤดูกาลน่ะก็จะมีชาวยุโรปหรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยติดต่อมาเยอะเหมือนกันครับทุกคน FC แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความเขาเรียกเป็นแรงบันดาลใจเนาะให้กับคนที่อยู่ต่างประเทศคนไทยในต่างประเทศด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเวลาที่คนเนี่ยดูคลิปน้องแล้วก็มีกำลังใจในการสู้งานในต่างประเทศในต่างแดนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เลยแบบบางคนแบบว่าติดอุ๋งอิ๋งมากๆครับทุกคนแล้วก็ดูคลิปน้องทุกวันอย่างเช่นพี่รันอย่างเงี้ยทุกคนพี่รันแล้วก็แม่ฮักต่างๆที่อยู่ต่างประเทศแล้วมีน้องแบบเป็นกำลังใจในการทำงานก่อนจะไปทำงานก็ดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะว่าวันนี้น้องทำอะไรอะไรไงแล้วก็นึกไปถึง story เรื่องราวเก่าๆของน้องก็มีแรงที่จะสู้ชีวิตในต่างแดนในต่างประเทศและอุ๋งอิ๋งไปปรากฏตัวที่ต่างประเทศนะทุกคนให้ภาพบรรยายเลยครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหนะครับแฟนคลับ FC เนี่ยคือตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเนาะเป็นเราที่แบบว่าดูคลิปน้องตลอดเนี่ยแล้วพอเราไปเจอน้องตัวจริงเนี่ยเชื่อว่าทุกคนก็ไม่อยากจะพลาด moment ที่แบบว่าเวลาที่น้องไปต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะไปแบบเข้าไปชมน้องกันเยอะแยะมากมายอย่างเช่นคลิปวิดีโอนี้เลยที่น้องเนี่ยไปปรากฏตัวที่ร้านมุมปากนะครับที่ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยไปแห่รอต้อนรับน้องเยอะมากๆนะครับทุกคนเนาะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเมนต์ประทับใจ แล้วก็อุ้มอิ้มเองครับทุกคนก็อยากจะเห็นโมเมนต์นี้อีกนะครับที่ยุโรปบ้างหรือว่าไม่แน่อาจจะไปญี่ปุ่นอีกก็ได้ใช่ไหมครับทุกคนหรืออาจจะไป ฝั่งไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็รอเชียร์รอสนับสนุนน้องรอเขาเรียกว่าอะไรรอโปรโมทเนาะเวลาที่น้องไปเล่นที่ร้านไหนร้านไหนร้านไหนแบบนี้ครับคนจะได้ตามไปกันเยอะๆนั่นเองครับทุกคนก็ เรียกได้ว่าผลงานของน้องยิ่งมีหนังยิ่งมีละครอีกครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็ยิ่งจะดังแบบเท่าทวีคูณไปเลยเนาะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นว่าผลงานของน้องเนี่ยต่อเนื่องจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง ผลงานการแสดงต่างๆ ครับทุกคนและยิ่งโตไปกว่านี้อุ้มอิมเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งจะดังไปกว่านี้อีกครับทุกคนเนาะด้วยความสามารถของน้องด้วยด้วยเสียงร้องด้วยอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าน้องมาไกลมากๆครับทุกคนเนาะจากเด็กที่แบบว่านะ ที่เข้ามาในคือมีความฝันแค่อยากจะเลี้ยงดูครอบครัว แต่ว่าตอนนี้ คือดังมากๆ แล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศดังไกลไปทั่วโลกแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะก็ติดตามผลงานน้องแล้วก็ support กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ครับให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้เอาคลิปน้องที่ร้านมุมปากมาฝาก แล้วก็หวังว่ามีโอกาสน้องจะได้ไปเยือนนะครับทุกคนที่ร้านมุมปากนี่อีกนะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโกอินเตอร์แล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ